ที่ตะคว้างออมคือ
เขาเรียกว่าโหงวเฮ้งดีน้ำอ้อมความความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้น
แต่ที่เบียร์สิงแม่ก็ได้มาขายรถสีอยู่นี่
เห็นบ่ล่ะ
ใช่มันเบียร์ทิ้งครับ
เบียร์ซิง
เนี่ยเขาจะตั้งแคมป์ บ้านเลขที่ผมที่
อันนี้วิววิวของบ้านเราจะเป็นวัดอารามหลวงนะจ๊ะ
เขาบ้านยางมาพี่
อุ้ยเลิศ
สวย
เลิศอุ้ยอุ้ยสวยมากเลยกล้องแบบเลิศ
เออโคตรงามเลย
โคตรชัด อันนี้คือวิวของออฟฟิศโตเกียวนะครับ เห็นไหมล่ะ ปาด วิวเราอยู่อารามหลวงแล้วนะ เขาอยู่ไกลวัดอารามหลวงตำบลพระรามเออ
อืม
อำเภอเมียงเด้อ
เงินว่า
มันมันซอดไปนนทันได้ทางนี้น่ะไม่แซมบอก
ใช่
เมียนกับเขาลาดมังคุดนี่ออกหลังลาด
ทางโรงพยาบาลศูนย์
วิวเราเป็นวิววัดอารามหลวงเด้อจ้า อันนี้เหมือนเจ้าหน่อยเนี่ยกับสร้างบ้านสพี่น้องธรรมศาสตร์ เดี๋ยวจะพาไปดูรถทีมงานเรามามาเซตสถานที่พี่น้อง
ฟ้าแทงเขาโล่หนึ่ง
ทางเข้าบ้านโลหนึ่งห้าร้อยเมตรสามร้อยเมตรอยู่ดอก
เงาแห้ง
อันนี้ก็สิเป็น เอ่อทางเขาพี่น้อง
สวน
เป็นสวนอันเป็น อุ้ยข่อยมักวิวนี่ ถ้าบ้านอยู่หมดเนี่ยคือดีเนาะเปิดขึ้นมากับสวัสดีจ้ามิตรพุทธเนี่ย
หากำลังเขียวฝนตก
ห่วงจุยเออห่วงจุยสันดอกห่วงจุย โงเฮงพนากุกบาไปทัว
หมูเฮงมันอยู่ที่หน้าคนไม่ใช่หรอ
โงเฮงหนาคนงง โงเฮงหนาคนเล่นว่ายไปเลยจะได้กวง
เฮ็ดบอลเล่น้ำมันก็ม่วนเนาะ
อืม
แต่ว่าเขาจะสูบน้ำเขาอาจจะสูบน้ำออกสัน
มาไว้สันหลายจังม่วน หัวไอ้ผู้บาด มันมีต้นไผ่ด้วยมัน หัว
อยู่ที่เราไหมได้อยู่ที่เขา
พี่เขา
ที่ที่เขาพูดเขาพูด
ที่เขาเจ้าหรือเปล่า
ฟังพูดเขาต้องตัดตอนกิ้งออกคือทางนี้
อันนี้ก็
วาสนาดีมากจ้าออฟฟิศอยู่ใกล้วัดอารามหลวงใช่แล้วจ้า เขตอภัยทานนะจ้า
อย่างไร
อะไรล่ะ
เตี้ยไอ้เตี้ย
ไม่เห็น มันถูกจากความเพลเป็นเจ้าของทีได้
มาไหม
อ๋อ
เขาเงาได้ดิ
นึกว่าไอ้หอนึกไอ้หอเมื่อกี้นี่ไอ้เตี้ยดิประมาณไอ้เหี้ย
อันนี้
บอกเพื่อนไป
ไอ้นุ่ม
ฮะ
พี่เสียม อันนี้ก็เอาไปได้นะอันนี้น่ะ เอาไปเลยไม้ไม้นี่น่ะเลือกไปเลย ทยอยเด้อ คนเดียวเอาอยู่คนเดียวเหรอ จริงเหรอ จะได้มีจะได้มีเพื่อนแล้วไง
ก็ดีใจนะแล้วว่าเงาเหรอ
นี่ถ้ามาต้นนี่งามแห้งนี่นี่ต้น
เออเราปิด เราเลือดอยู่ คือถ้าเราตัดให้มันสั้นๆมันก็จะสวยอีก
เมียน หญ้าก็งามพอดี
ต้นเห็นไม่ดีอันนี้ต้นอะไรนะต้นหูกวางเหรอ
ไผ
ต้นยังนี่
บ่มีอัน
ต้นยังอ่ะ
ต้นที่ว่าเขาจะขายกันนี่ครับซื้อขายกัน
โอ้ย ผมอยู่ว่าเขาซื้อขายกัน
กามปูหรือยัง บ่มี
เบนเรามีขากล้องแม่รถนะใช่ไหม
อะไรครับ
ขากล้องให้บอลในรถนะ
ไอ้ส่วนอะไรจ้า อยู่นี่ต้นอะไร ดอกจานครับดูบอก
เอาดอกจาบานใหญ่รุ่นหนึ่งสองสาม
จานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน
น้องจองเป็นกาด
อ๋อเป็นกาดเหรอ
เป็นกาด
เส้นยาเป็นกาด
ใช่เส้นยาเป็นกาดแล้วกาดที่
ทางเข้านี่เหรอ
แม่ล็อกแล้ว ครับ
กาดที่ร้าน
ก็เลิกขายดีก็อันโหดเพราะหน้าตารอ
กาดยุลานครับกาดยุลานอย่างเดียวเลย
กาดอยู่ที่ร้าน
เป็นไงบ้างพี่หนุ่มวางแผนอะไรกันนี่
กำลังชีวิตหน้าครับบอดวางแผนเฮ็ดหน้าครับ
ไทยแล้วก็คาดยาออก
แมน
วางแผนให้อุ้ยไอ้ดำหน้า
แมนคืออย่างผมไฟ ใช่ว่าไม่ต้องใส่คนอ่ะคาดเอาแล้วก็ไถออกรวดบึ้มรวด
เธอดำหน้าแบบไหนเธอจะดำหน้าแบบไหน
โลกาเหรอ
แต่ว่าน้องกับมืดน้องจะมืดแล้วนั่นนี่ คุณแม่ว่าไงจะมาอยู่นี่ไหมนี่
เธออยู่ไหนฉันก็อยู่นั่นแหละ
นี่ไง
ตรงไหน
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ตรงไหนฉันก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะซิจี้นายโดนบ้า
บ่ไก่บ่ไก่มันไก่อยู่มันเล่นไป มันเล่นกว้างมันบ่เห็น บ่ได้เด่นสุดเพนดอกเพนมสุดประสันเพิ่งหาเราเมียก็เห็นสีเขียวนั่นน่ะ
เมื่อคืนเท่านั้นมั้งสิเบาพื้น
กำลังเสียไปกินข้าว
แล้วฉันจะไล่ฟังแจ้งขึ้นไปแล้วกะว่าระยะหนึ่งเล่าไปอีกค่ะ
เขาก็ไปหาสาวหายังล่ะเนาะ
เออบอกให้แม่ออมสินได้ยินโลด
เออ
รับรองเลยอีพี่นาก็เห็นหัวข่อยละประเทศนี้เขาล็อกข้อไว้
ดีดีดีให้เราพักผ่อนอยู่บ้าน
เป็นไงคุณแม่ที่ตัวนี้ถูกโง่แหงถึกจริตบอมันลมเลื่อนเป็นแต่ เป็นแต่จะเลื่อนลุงน้ำปนาบอตัววัด วิววัดแล้วนะอันนี้คือวัดอารามหลวงนั่นนี่
อันนี้ก็วัดได้เนี่ยขางนี้
โอเคมันบอกว่ามันจะอยู่ทางพี่
ครับ
แม่ญี่ปุ่นแม่แล้วบอกอยู่ทางไหนก็ได้แต่อย่าให้หันหน้าไปทางวัดให้หันหน้าทางพี่เนี่ยมือ
ไม่มีเมน
บ่มีกระซัง
วัดนี้ไม่มีเมนไม่มีไม่มีงานศพ
เอิ้นว่า
เห็นบอ
สำนักสงฆ์บ่
บอวัดอารามหลวงคือ
ไม่ปฏิบัติที่เฉยไม่มีไม่ได้
เพื่อนที่บ้านมีเผาศพ
เอ้ยก็ไปบ่นี่
บอไปเบิ้งที่ไหนจะประคากลับไปไปเบิ้ง
เออขับไปเบิ่งเอา โอ้เปิดมาสอนเห็นมีคนอยู่ในสิเอ๊
ตั้งตั้งสิ
ชีวิตติดแกม
จ้างไปดีเนาะขอลูกน้องจะพ้นแน่ ขอลูกน้องมาพ้นนึง ขอพ้นนึงไป
อืม
เอาเปลี่ยนไป
กระสิบปวดหัว
เสียใจมากเลยวันนี้ไปบริจาคน้ำท่วมไม่ได้ถ่ายรูปกับบอสบิ๊กพะนะ เอาขึ้นบอถ่าย
ค่าเจ็ดรถเฮหรือเปล่า
วันนี้
ไม่เพราะว่าตอนนั้นเธอประชุมอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
ตอนประชุมหรือเปล่า
บอดประชุมงานอยู่
กับบอสจากไหนไม่มีใครไม่มีใครส่งค่ะ
ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าหนึ่ง
ไม่มันร่มรื่นนี่นะไม่มีเสียงรถแล้วไม่แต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 ่
อันนั้นนอนบ่หลับเลยสิบล้อเลียนผ่าน
แต่ว่าเนี่ยกติทั้งไงด้วยล่ะ
มันกับบ่ดัง
อีจนบ่ดัง
อันนี้ก็ถนนใหญ่นะพระเจ้าแต่มันไม่ดังเหมือนที่เราอยู่เหมือนโนนตุ่นมันดังแห้ง
อันนั้นไม่ได้อยู่อันนั้นนอน รถวิ่งข้างหูอย่างนี้เลย
ไม่ฉันน่ะต้องดื่มทุกวันด้วยเหตุผลนี่แหละ
โอ้ยพ่อแม่ละละ
หาขออ่าง
แสดงมาอยู่นี่คือบ่กินเลยผมว่าไม่ได้เสียงรถแล้ว
อยู่นี่กินอยู่ไกลวัด
เออ
อันอันนี้น่าจะให้ ให้ส่วนเขามาทำดีกว่าเนาะจะได้ไม่ ไก่ร้านสวนเขาเห็นเลย
จ้าง
จ้างเขาเห็นเลย
ถ้าไม่ถ้าไม่อาจจะ
ตัดแต่ง
ถ้าเราทำเองอาจจะซิ่งแก่ๆก็ได้
แม่มก็ต้องให้เขาเขาไม่เห็นเองเขาดูแลแล้วก็บ้านใหม่ก็มีแม่บ้านนะคะ แม่เหนื่อยแล้วให้แม่
คนละหลังค่ะ คนละหลังนะคะ
ก็ช่างค่ะแม่ไม่ทำงานบ้านแล้วนะคะ เหนื่อยเท่าแล้วสารภาพแล้วให้พักผ่อนซะ
โอ้ยไปอยู่บ้านบ้านบางแค่วาสนากันไง
บอกอย่าอยู่ซื้อแม่
มาบางแค่
ห้องแก้ก็บ่เอาบางแค่ก็บ่เอาค่ะ
โฮมแค่รออยู่
บอกค่ะ
ตื่นมาเนี่ยประเทศอย่างเลย เขาจะเอาในกี่ว่าหนาหนาห้องเลย
เป็นหยังกับพักอยู่นี่ค่ะ
หมาคือตกน้ำสู
โอ้ยหมาไม่อ่อนเนี่ยน่ะ
แน่
นี่ยามาสิเป็นไรได้
ไม่จำเป็นต้องมีหมาเพราะว่าน้องน้องน้องฟูฟูกับน้องเฮียน้องอยู่ตรงนี้ เยอะมากเมื่อกี้ก็น้องก็ทักทายอยู่ข้างหน้าอยู่
แต่ว่าอันดับแรก
ตัวเท่าขานี่เลย
ถ้าเราจะเอาเรือนไม้มาลงเราต้อง
แต่น้องไม่ทำร้ายคนหรอก
ให้ ให้กำจัดปลวกก่อน ไม่งั้นไม่รอด
ต้นไม้เหรอ
ไม่ปลวก แรงมาก
พี่หนุ่มก่อนที่จะมาลงเนี่ยคือฉันจะฉันจะฉันจะต้องรื้อไม้ออกทุกออกทุกอย่างเลย
อ๋อ
แล้วฉันจะทำเป็นรั้วปูนอ้อมหมดเลยจ้า
อ๋อซี่แพ็ค
เหมือนที่อยู่นู่นแหละจ้าฝังบึมบึมบึมลงเลย
ครับ
เอารถกี่เมตร
แต่นี้ก่อนที่เราจะเอาไม้ลงก็จะมีเป็นน้ำยา
เอารถกี่เมตร
ดินเท่าไหร่ออก
เฉพาะค่ารั้วก็คือ
เป็นล้าน
ไม่รั้ว
เขารู้ตรงนี้ก่อนว่ารถกี่เมตร
รั้วเฉพาะบริเวณบ้านก่อน ที่มันสำคัญก่อน กันน้องเห่าน้อง
อายุทำไม
น้องเห่าน้องทำทานจะมาทักทาย
เพราะว่าเพิ่มหนากันที่สุดมันหกแหง
เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องขออนุญาตจะบอกให้ฟังกันมา
ขี้การก็ต้อง
เรามาดูที่เพราะว่าอะไร
ทั้งพูน
เรามาดูที่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะทำคอนเซ็ปต์ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด
เอาก็อยากยืนน้ำลูก
อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง